คณะสื่อมวลชนทหารและคณะผู้สังเกตการณ์ชั่วคราวหรือ IOT เดินทางไปยังผามออีแดง อุทยานแห่งชาติเขาพระวิหาร อำเภอกันทรลักษณ์จังหวัดศรีสะเกษเพื่อรับฟังรายงานเกี่ยวกับสถานการณ์ในพื้นที่และการตรวจพบทุ่นระเบิดชนิดใหม่ และการตรวจพบทุ่นระเบิดใหม่ของกัมพูชาเมื่อวันที่ เก้า สิงหาคม หลังทหารไทยเหยียบกับระเบิดบริเวณรอยต่อโดนอาวกฤษณาได้รับบาดเจ็บสามนายซึ่งทหารไทยก็ย้ำนะคะว่าจากเหตุการณ์นี้ไทยตรวจพบทุ่นระเบิดใหม่ของกัมพูชาเพิ่มอีกสามลูกในบริเวณใกล้เคียงพร้อมอธิบายเกี่ยวกับความสำคัญของฐานปฏิบัติการต่างๆรวมถึงภารกิจการลาดตระเวนโดยจุดนี้คณะทูตทหารใช้เวลามากกว่าหนึ่งชั่วโมงก่อนที่จะเดินทางไปที่ภูมะเขือค่ะ พันโทจักริดขุริรังผู้บังคับกองพันทหารราบที่สิบเอ็ดซึ่งเป็นคนที่นำธงชาติไทยไปปักไว้บนภูมะเขือให้สัมภาษณ์กับสื่อเป็นครั้งแรกเกี่ยวกับภารกิจที่ทหารไทยสามารถนำธงชาติไทยไปปักไว้บนยอดภูมะเขือได้หลังเข้ายึดพื้นที่ ได้ย้ำว่าพื้นที่ยอดภูมะเขือถือว่าเป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญซึ่งก่อนหน้านี้ทหารกัมพูชานั้นได้ล่วงล้ำเข้ามาจนทหารไทยสามารถผลักดันออกไปได้ นำธงชาติไทยขึ้นมาปักเป็นการรักษาอธิปไตยได้อย่างสมบูรณ์โดยที่ผ่านมาทหารไทยได้ขึ้นไปร้องเพลงชาติร่วมกับพลโทบุญสินพาดกลางแม่ทัพภาคที่สองซึ่งถือว่าเป็นการสร้างขวัญกำลังใจแก่กำลังพลอย่างมากค่ะ
อย่างแรกเราก็รู้สึกภาคภูมิใจนะครับในส่วนที่เรา เป็นทหารแล้วก็ได้นำผืนแผ่นดินของเราเนี่ยได้กลับมานะครับในส่วนของภูมะเขือที่ที่มันมีเหตุการณ์ในห้วงที่ผ่านมาครับ
ครับนาทีที่เราร้องเพลงชาติอะพี่ตอนนั้นทหารแต่ละคนร้องเสียงดังกระหึ่มมากตอนนั้นจิตใจของแต่ละคนเป็นยังไงบ้างครับ
อย่างแรกก็คือมันเป็นหน้าที่ของ ของทหารนะครับที่ต้องปฏิบัติ ในส่วนของความภาคภูมิใจของแต่ละบุคคลเนี่ยของหน่วยเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ ชีวิตหนึ่งครั้งหนึ่งนะครับที่เราสามารถปฏิบัติภารกิจได้สำเร็จนะครับแล้วก็ นำ แผ่นดินของประเทศไทยเรากลับมาให้กับพี่น้องประชาชนครับ
ขณะที่ช่วงเช้าคณะผู้สังเกตการชั่วคราวเดินทางไปยังจุดผ่อนปรนช่องอานม้าอำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานีเพื่อตรวจสอบข้อเท็จจริงการละเมิดข้อตกลงหยุดยิงของกัมพูชาโดยจุดที่คณะผู้สังเกตการลงพื้นที่คือบริเวณตลาดชาวกัมพูชาที่เคยขึ้นมาก่อสร้างสิ่งปลูกสร้างและได้รับความเสียหายจากการสู้รบที่ปัจจุบันทหารไทยได้นำรั้วลวดหนามไปล้อมและเป็นจุดที่ทหารกัมพูชาเข้ามาตัดรั้วลวดหนามซึ่งเป็นการทำลายความไว้วางใจและละเมิดข้อตกลงหยุดยิงโดยระหว่างที่คณะทูตทหารลงมาถึงพื้นที่มีทหารกัมพูชาเข้ามาแสดงความไม่พอใจและพยายามกันไม่ให้สื่อและเจ้าหน้าที่เข้าไปบริเวณอนุสาวรีย์ตาอมก่อนเจ้าหน้าที่จะเจรจาและมีการนำคณะผู้สังเกตการณ์เข้าไปดูพื้นที่ความเสียหายโดยตลอดการลงพื้นที่ของคณะผู้สังเกตการณ์ก็มีกำลังทหารของไทยและกัมพูชาตรึงกำลังอยู่ในพื้นที่อย่างเข้มงวดค่ะ